มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ กันทุกคนเลยนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะ และงวดนี้ก็เช่นเคยค่ะ งวดวันที่ 16 มิถุนายน 2565 เอาเลขเด็ดมาฝากเพื่อนๆ กันทุกคนเลยค่ะ เป็นเลขเด็ดเจ้าปู่นะคะ เอามาฝากกันทุกคนนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมค่ะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เลขเด็ดเจ้าปู่งวดนี้ค่ะ จะมีเลขเด็ดอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะ เลขเด็ดตัวแรกนะคะ เป็นเลข 3 ตัวค่ะ เน้นๆ ชัดๆ กับเลขนี้เลยค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้ค่ะ ดูกันไปเรื่อยๆ ดูให้จบเลยนะคะ เลขเด็ดเจ้าปู่ค่ะ ไปกันต่อนะคะ ตัวต่อไปเลยค่ะ เลข 3 ตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกค่ะ ยังคงเป็นเลขนี้ค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้นะคะ เน้นๆ เลยค่ะกับเลข 3 ตัวนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นเลข 2 ตัวแล้วค่ะ ไปดูเลข 2 ตัวกันต่อเลยค่ะ เลข 2 ตัวนะคะ ตัวแรกค่ะ เน้นๆ ค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ไปกันต่อค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวแรกค่ะ ชัดๆ ค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และเลข 2 ตัวสุดท้ายนะคะ สำหรับเลขเด็ดเจ้าปู่งวดนี้ค่ะ งวดวันที่ 16 มิถุนายน 2565 นะคะ กับเลข 2 ตัวสุดท้ายแบบเน้นๆ เลยค่ะ ตัวแรกค่ะ ชัดๆ ค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ เป็น 2 ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆ กันทุกคนเลยค่ะ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์นะคะ และอย่าลืมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่งวดหน้าค่ะ สำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ